สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้โห บางคนถามว่าพี่อู๊ดทำอะไรฮะ อืม ก็มีแฟนๆบอกว่าพี่อู๊ดอยากให้พี่อู๊ดทำเซเว่นหน่อยฮะบอกเลยไม่ได้มีอะไรส่วนได้ส่วนเสียกับทางเซเว่นนะครับ เขาไม่ได้ให้อะไรมาเลย แต่ถ้าให้ก็ดีนะครับ ถามว่าทำยากไหม ก็กำลังทำดูนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นเซเว่นหรือเปล่า อุ๊ย ขุดเลยไปหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำพื้นก่อน อ่า พื้นเซเว่น มันต้องเป็นสีขาวๆอย่างนี้เนาะ อ่า เอาละ เอาละ ดูซิว่ามันจะเป็นเซเว่นได้ไหม อ่า ดูนะครับท่านผู้ชม อย่ากระพริบตา <laughs> มันกำลังจะเป็นเซเว่นแล้ว เซเว่นที่ทุกคนใฝ่ฝัน <laughs> โอเค ย้ำอีกทีนะครับ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางเซเว่นนะครับ โอเค เห็นไหม เห็นไหม เอาละ ต่อไปเราก็จะไปติดโลโก้เซเว่นกันเนาะ แล้วก็มีแถบเซเว่นด้วย ผมทำไว้แล้วนะครับ กลัวจะเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อก็เลยทำไว้ก่อนเลยนะครับ ก็ใช้บล็อกสีเขียวสีแดง เอ่อ สีขาวแค่นี้เองนะครับ อ่า อันนี้เป็นแถบนะครับ ใช้ค้อนทุบเลย อ่า ผมสูง สิบเอ็ด บล็อกนะครับ แล้วก็กว้าง สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด ก็คือเซเว่น อ่ะ ก็คือ เอเลเว่น นั่นเองนะครับ อืม อันนี้ก็เหมือนกัน สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นะครับ อ่ะ ทุบอันนี้ก่อน ตู้ โอเคไหมครับ แบบนี้ อ่า ดันให้มันชิดเลย อ่า เวลาวางจะได้สนิทนะครับ กด บิว ตุ๊บ มา โอเค มาละ โอเค เดี๋ยวผมอะไรทิ้งไปก่อนเนาะ สีแดงแล้วกัน อ่า อีกอันหนึ่งนะครับ กดค้อนทุบ ตู้ โอ้โห ได้แล้วครับ ชิดเลยครับ กดชิดเลย กด บิว นี่ มาแล้ว อ่า เราก็ไปติดโลโก้กันดีกว่าเนาะ อุ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะติด ขอทำหลังคาก่อนนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่สวย <laughs> โอเคเนาะ อ่า ทำหลังคาก่อนนะครับ แป๊บเดียวเอง ไม่นาน รอแป๊บเดียว ไม่นานนะครับ ท่านผู้ชมครับ อืม ใจเย็นๆนะ สำหรับคนที่ใจร้อนนะครับ เด็กสมัยนี้ใจร้อนนะครับ ทำอะไรช้านิดหน่อยก็หงุดหงิด อ้าว <laughs> นะครับ อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะครับ อืม ขอทำหลังคาให้เสร็จก่อน เอาอีกแล้ว อืม มือไม้มันไม่ค่อยตรงเลยอะ อืม เอา เสร็จยังหลังคาหลังคา เร็วๆ นี่เรียบร้อยหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังคาเซเว่นต่อไปเราก็มาใส่แถบเซเว่นกันดีกว่าเนาะ อ่า โอเค ใส่โลโก้ก่อนตรงไหนดี ตรงนี้เนาะ โลโก้เซเว่นนะครับ นี่ อือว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 ือ ว้า เห็นไหมครับ นี่ไง นี่ไง อู้ เซเว่นอีเลฟเว่น ด้านข้างด้วย ด้านข้างด้วยครับ ด้านข้างด้วย เออ ด้านข้างใส่ไหม ไม่ต้องใส่เนาะ ว่าใส่ก็ดี จะได้รู้ว่าอันนี้คือ เซเว่น <laughs> นะครับ ใส่ด้วยครับ ใส่ด้วย เดี๋ยวคนเดินมาไม่รู้ โอเค ด้านนี้ด้วยนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใส่ไหม ใส่หน่อยนะครับ ปุ๊บ นี่ อ่า ไม่ตรงกลางก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้รู้ว่านี่คือเซเว่น <laughs> โอเค นี่ มา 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 นี่ไง นี่ไง ว้าว เฮ้ย เห็นไหมครับ เซเว่นของผมเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ห้างเซเว่น เห็นไหม โอ้โห มันก็ง่ายไม่ยากเลยนะครับ เห็นไหม แน่ เฮ้ย ใส่ประตูหน่อย ฟึบฟึบฟึบ ประตู อ้าวเว้ย ติดประตูสิ เออ นี่ไง นี่ ฟึบฟึบฟึบ อืม โอเค เดี๋ยวข้างในเราก็จะเอาสินค้ามาวางเนาะ มีการวาง มีเคาน์เตอร์ มีอะไรพวกเนี้ยนะ มีคนขายด้วยล่ะ อ๋อ ข้างบนก็จะต้องมีการติดไฟด้วยนะ เออ ก็เอาไว้ข้างหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเซเว่นของเราให้สวยงามนะครับ ข้างหน้าอย่าลืมเข้ามาดูนะ ว่าจะตกแต่งอย่างไรสำหรับวันนี้ เซเว่นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ โอ้โห ใครอยากมาเที่ยวเซเว่นมาได้เลยครับที่นี่ อ่า สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เอาสั้นๆพอนะครับ วันนี้ไม่ยาวมากนะครับ สวัสดีครับ ลองไปทำดู <laughs>